โอ้ย ขี้มูกก็หยดแมะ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  เพราะมันหนาว โอ้ย หนาวมาก โอ้ย จะมีเห็ดให้ไหมนี่ ฮะ จะโชคดีเหมือนเขาไหมนี่ ทำไมที่อื่นเขามีเห็ดให้หากัน ที่นี่ไม่เคยมีเลย เสาะแสวงหาก็ไม่มี ดูสิ อันนี้มันจะเป็นเห็ดแม่ไก่นะนี่ แต่มันตายหรือเปล่า มันคงตายแหละ มันคงไม่รอดนะมั้ง เมื่อก่อนมันเป็นเห็ดแม่ไก่ เชื้อมันยังอยู่ โอ้ย นี่ ถ้าเป็นพายุ ต้นไม้มันก็ล้ม เขาก็เลยมาตัดกองกันอย่างนี้ ไอ้ต้นอันนี้เนื้อดีมากเลยนะเนี่ย เนื้อแข็ง ก่อไฟนี่ไฟแรงมากเลย เสียดาย เขามาทิ้งไง แต่เรามาเอาก็ไม่ได้นะ ผิดกฎหมายอีก โอ้ย เดี๋ยวนะ สายตาก็สั้นๆ ยาวๆ โอ้ย แก่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย เวลาจะดูทีก็ต้องขยับแว่นออก ธรรมชาติ นี่เดินคนเดียวนะเนี่ย ไม่มีคน เพราะว่ามัน ปกตินี่คนจะพาหมาออกมาเดินกันแถวนี้เต็มเลย ยิ่งหน้าร้อนเนี่ย โอ้ย ยิ่งหวาดระแวงอยู่ หวาดระแวงเดินสะดุดอะไรล้ม อีลุกคุกคักคุกคักคุกคัก โอ้ยหนอ สายตาคนแก่ ทำไงดีเนี่ย ฮะ แค่เดินธรรมดาก็สะดุดนู้น สะดุดล้มไปทั่วอยู่แล้ว นี่มาถ่ายกล้องอีก โอ้ยหนอ กล้องก็น่าจะกระสะเทือนแน่เลย เฮ้ย ทำไง เอา หวังว่าเธอจะไม่สะดุดล้มอีหลอกตอกแตกนะ โอ้ย จะให้มันสวยก็มันกลายเป็นสวยมากเลยเนี่ย ฮะ ดู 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 กล้องจ๋า เธอโฟกัสให้ฉันหน่อยนะ โอ้ย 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 ข่อยสิตกบ่นี่ <laughs> โอ้ เด้อ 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 เอาละ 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 โอ้ย หนาว เธอจ๋า มันหนาวอย่างนี้ ดีนะนี่ไม่เป็นน้ำแข็ง ตอนเช้าเป็นน้ำแข็ง ดีหน่อยนี่ตอนเที่ยงเนี่ย มีแต่ธรรมชาตินี่แหละค่ะที่นี่ ธรรมชาติ มีแต่ธรรมชาติ